ถานที่เนี่ยอันแย่
ครับ
แย่พิธีกรจนไม่มีหมองจะยืนพี่น้องโอ้ดีหลายเนาะดีหลาย
ครับ ครับ หลายโพดหลายอีหลีครับ
อ่อนซ่อนค่ะอ่อนซ่อน
ครับ
ค่ะอ่อนซ่อนค่ะค่ะในลำดับนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะดังที่ดิฉันได้นำเรียนเป็นเบื้องต้นแล้วว่าแม้สังขารทั้งหลายจะไม่แน่แต่ความจริงสิ่งแท้นั้นมีห้าหนึ่งนั้นหรือคือนามความชราสองเจ็บไข้เป็นธรรมดากันทุกคนสามความตายเที่ยงแท้แน่ประจักษ์สี่พระพรากสิ่งที่รักทุกแห่งหนห้ากรรมก่อกอดสนิทติดตามตนพึงยินยนเที่ยงแท้เป็นแน่นอนเราถึงวาระที่จะอุทิศส่วนกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับพ่อสาธิตทองจันทร์ในลำดับนี้โดยเราจะเปิดทางบุญในการทอดผ้าบังสุกุลด้วยการทอดผ้าไตรเปิดในลำดับนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากศิลปินแห่งชาติ
ครับ
ด้านศิลปะการแสดงคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสกุลชุดไตรเปิดกราบเรียนเชิญค่ะ กราบนิมนต์พระอธิการสุมิตรชัยกิจสาโรวัดศรีบุญเรืองเป็นองค์พิจารณากราบนิมนต์เจ้าค่ะ
พี่น้องมาทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย
ขออนุญาตบนฌาปนสถาน ท่านศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อได้ร่วมส่งสการคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ในวันนี้ค่ะค่ะ โดยพระอธิการสุมิตรชัยกิจสาโรวัดศรีบุญเรืองเป็นองค์พิจารณา บัดนี้ทางบุญได้เปิดแล้วเราจะเข้าสู่การทอดผ้าบังสุกุลโดยจะขออนุญาตนำเรียนว่าทุกท่านคือความสำคัญของงานเราขาดท่านใดท่านหนึ่งไปไม่ได้เราจะขอเอ่ยชื่อทีละชุดชุดละสิบท่านค่ะขอจัดสถานที่เลยค่ะจัดสถานที่ที่จะวางผ้าบังสุกุลค่ะขอโต๊ะเลยค่ะ ดรจักรินค่ะเอาโต๊ะมาเลยค่ะโต๊ะมาเลยค่ะ ในวันนี้ผู้ที่ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนดิฉันจะขอใช้คำว่าเป็นตัวแทน จำนวนเท่ากับอายุของคุณพ่อสาธิตทองจันทร์โดยจะเอ่ยชื่อครั้งละสิบท่านเมื่อท่านวางผ้าบังสุกุลแล้วให้ท่านกลับมานั่งที่เดิมให้ท่านกลับมานั่งที่เดิมจนถึงชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายจะเป็นชุดของครอบครัวที่จะยืนรออยู่หน้าบันไดเมรุหลังจากนั้นจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาครั้งเดียว
ได้ อืม
ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขออนุญาตครับ
วันนี้สืบเนื่องจากว่าเรามี ผู้มาร่วมส่งสการมากมายเหลือเกินใจความว่าเหลือเกินเลยเพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตตัวแทนเพียงเท่ากับอายุของคุณพ่อนะคะ
พ่อวีกับ บอสโจนะครับ กำลังร่วมงานนะครับ
เราคือเจ้าภาพทุกท่านค่ะเราจะทำการทอดผ้าบังสกุลครั้งละสิบท่านหลังจากนั้นกลับมานั่งที่เดิมเมื่อครบแล้วเราจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาครั้งเดียวจบนะคะโอเคเอาตามนี้นะคะเพื่อเป็นการรวบรัดกับเวลาค่ะค่ะ
ก็ งานคุณพ่อสาธิตทองจันทร์นะครับ ตอนนี้ ก็กำลังเป็นช่วงทอดทอดผ้าบางสกุลนะครับผมนี่นะครับเป็น ภาพบรรยากาศในงานนะครับ
ค่ะ
คือคนแบบเยอะมากเลยครับผม
ค่ะ โดยลักษณะลักษณะจะขอเอ่ยชื่อสิบท่านแล้วถือผ้าวางถือผ้าไว้เมื่อ ครบสิบท่านแล้วให้วางผ้าพร้อมกันเพราะจะได้บันทึกภาพที่สง่างามนะคะให้วางผ้าพร้อมกันทั้งสิบท่านแล้วกลับเข้ามาค่ะโอเคตามนี้นะคะโอเคตามนี้โดยเราจะมีของชำร่วยมอบให้
ขอบคุณครับ มีของชำร่วย
นั่นก็คือ
มีของชำร่วยมอบให้ด้วยนะครับผม
ซีดีอัลบั้มเพลงของพ่อสาธิตทองจันทร์ไม่ต้องเลือกเพลงว่าได้เพลงไหนนะคะแต่เราจะเป็นการสุ่มนะคะเป็นการสุ่มก็แล้วกันค่ะทุกท่านคือความสำคัญอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนเราขอกราบเรียนเชิญและเอ่ยชื่อรายนามชุดที่หนึ่งสิบท่านค่ะเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านในการนำเรียนรายชื่อของ ผู้มีเกียรติในการทอดผ้าบังสุกุลนั้น
ครบแล้ว
บางครั้ง
แปดไม่ได้
อาจจะ บกพร่อง
โอเคเดี๋ยวรอ
ในชื่อนามสกุลอาจจะไม่ตรง ประกราบประทานอภัยไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากข้อมูลอาจจะมีการเขียน
หรือท่านดรสิทธิพงษ์โทไข่สอน
ครับบอสโจ
ศิลปินศิลปินโย โจ
โจ
โยมนิน
นามวงศา
นามวงศาค่ะแล้วก็ศิลปินยาว ค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะค่ะ
ลูกหยี ครับผม
แล้วก็คุณเปเล่ชันชัยจตุรงค์เรียนเชิญค่ะ
ครับสี่ท่านครับเรียนเชิญครับ
สี่ท่านค่ะ ค่ะ
การสัมภาษณ์ในชุดที่สาม
ครบสี่ไป ว่าไม่ก็ดูครบสี่ไป
ครับ
โอ้ครบแล้วนะคะ
ครับครับ
ค่ะ สี่รูปนะคะ ค่ะ ชุดต่อไปค่ะ
ครับผมชุดต่อไปเป็นชุดที่สี่ ขอเรียนเชิญคุณชนะวุฒิอุทโธ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านแรกเชิญครับ คุณจำลอง
ผู้นวลทา ท่านสสนะคะ เขตสามกาฬสินธุ์พรรค
ขอเรียนเชิญท่านนายชาติชัยจงสมชัยผู้เชี่ยวชาญประจำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
เขตสามนะครับขอเรียนเชิญท่านเฉลียวพลกุลประธานสภาเทศบาลเมืองกุชินารายผู้แทนสมาในนามตัวแทนสสประเสริฐบุญเรืองครับ
เรียนเชิญค่ะ
ทั้งสี่ท่านเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเราลงตามไป โอเค โอเค กลับมา ครับผมอันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่าน เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะค่ะ
ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เรียนเชิญสมาคมสหพันธ์คนพิการนะครับในแห่งประเทศไทย นะครับนายกสายแจ้งนะครับ
สาย สาย
สายแจ้ง
สายแจ้งค่ะ
นะครับเชิญครับ
ค่ะ นายกสายแจ้งรื่นกลิ่นค่ะ
รื่นกลิ่นนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
คุณเทิดไทยสังเกตกิจครับ
สังเกตกิจนายกสมาคมคนตาบอดชาวอีสาน
ครับและคุณบุญดกสาจักโปะ
ค่ะนายกสมาคมคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชุดต่อไปค่ะ มากนะคะ
ผู้ตรวจสอบขออนุญาตนะครับ รถยนต์ หมายเลขทะเบียน ห้าคชชิงแปดห้าสามศูนย์ ฮะกรุงเทพกรุณาขยับรถหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะต่อไปค่ะ
และเชิญท่านอาจารย์ทรงพิษพรประชา ท่านรองสุนทรโท คาวนิช คุณวิเชียรแสงอีสาน หมี นันทิดาแสงทอง คุณอินเนอร์แสงทอง น้องเพลง
น้องเพลง
พิมรดา
ค่ะพิมรดาค่ะ
ผู้จัดการต้อง
และผู้จัดการต้องแพรวพราวแสงทอง
แพรวพราวแสงทอง
ผู้จัดการโอเล่แสงทองและก็คูเตอร์แสงทองเรียนเชิญค่ะ
โอเล่ แสงทองเรียนเชิญครับ
ชุดต่อไปค่ะ เรียนเชิญ คุณพุกกี้เมืองสกล ทีมงานเพลินใจสกลนครค่ะ เรียนเชิญ คุณเอกพลมนตรการ ศิลปินเอกพลมนตรการค่ะ เรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญนายชิดณรงค์ชัยทองศรีนายกเทศมนตรี ตำบล ผาสุก วังสมออุดรครับ ร้อยตำรวจโทสมประสงค์ สวนงามรองสวปสอบสวนจากสภ.ศรีมหาโพธิ์ครับ ร้อยตำรวจโทสุริยันสริกุล รองสารวัตรสอบสวนจากสภ.เรณุทา คุณสุวนันท์ขวัญมงคลขจร คุณสำราญสันติสุข คุณสุคนธิตันติสุข คุณนิออนวักไทยสงฆ์เชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ ค่ะ
โอ พจนา หมอลำเอพจนา หมอลำพรชัยวรรณศรีสี่ท่านในชุดที่สองขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ
กราบนิมนต์พระมหาวัชรพลธนปัญโย พระมหาโรจน์ยสธรรมโม พระอาจารย์ชูชาติ วัดเครือวัน พระทรงวิทย์ยานวโร วัดห้วยระหะสี่รูปเป็นองค์พิจารณาเจ้าค่ะกราบนิมนต์เจ้าค่ะ วันนี้เราได้เห็นศิลปินตัวเป็นๆนะคะ